ณดินแดนแสนสุขที่ชื่อว่าเมโลเดีย ดินแดนแห่งนี้ไม่ได้มีภูเขา แม่น้ำหรือป่าไม้เหมือนที่อื่น แต่เมโลเดียเป็นดินแดนที่สร้างขึ้นจากเสียงเพลง ทุกๆสิ่งในเมโลเดียล้วนขับขานบทเพลงออกมา ที่ใจกลางเมโลเดียมีต้นไม้ใหญ่ที่เรียกว่าต้นไม้ตรี ต้นไม้ตรีจะผลิดดอกออกผลเป็นโน้ตดนตรีหลากสี แต่ละสีก็แทนเสียงดนตรีที่แตกต่างกันไป ดอกโน้ตสีแดงคือเสียงกลองอันทรงพลัง สีเหลืองคือเสียงทรัมเป็ตที่สดใส สีฟ้าคือเสียงไวโอลินที่อ่อนหวาน และสีเขียวคือเสียงขลุ่ยที่ผ่อนคลาย ชาวเมโลเดียทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวโน้ตน้อยใหญ่ สัตว์ดนตรี หรือแม้แต่น้ำตกเสียงเพลง ต่างอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข พวกเขาใช้เสียงเพลงเป็นภาษาพูดคุยกัน เสียงเพลงของพวกเขาสร้างความสามัคคีและความเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่แล้ววันหนึ่ง ความเงียบก็คืบคลานเข้ามาในเมโลเดีย เริ่มจากเสียงกระซิบแผ่วเบา ก่อนจะกลายเป็นความเงียบที่น่าอึดอัด ดอกโน้ตบนต้นไม้ตรีเริ่มเหี่ยวเฉา สีสันเริ่มจางหายไป ชาวเมโลเดียเริ่มทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอีกต่อไป เกิดอะไรขึ้น ทำไมเสียงเพลงถึงหายไป ตัวโน้ตน้อยชื่อติ๋งร้องถามด้วยความกังวล ติ๋งเป็นตัวโน้ตตัวเล็ก แต่มีใจรักในเสียงเพลงอย่างเปี่ยมล้น ข้าได้ยินมาว่ามีโน้ตดำตัวใหญ่ตนหนึ่งเข้ามาในเมโลเดีย มันชื่อว่า Discord มันเกลียดเสียงเพลง และต้องการกลืนกินทุกสิ่งให้กลายเป็นความเงียบ ตัวโน้ตเฒ่าตอบด้วยเสียงสั่นเครือ ติ๋งตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปตามหา Discord เพื่อนำเสียงเพลงกลับคืนสู่เมโลเดีย เขาเดินทางผ่านทุ่งดอกไม้ที่เงียบงัน ข้ามแม่น้ำที่ไร้เสียง และป่าไม้ที่มืดมิด ในที่สุดเขาก็พบ Discord ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำลึก เจ้าคือ Discord ใช่ไหม ติ๋งถามด้วยเสียงกล้าหาญ Discord หัวเราะเสียงดัง ใช่แล้ว ข้าเกลียดเสียงเพลงของพวกเจ้า มันหนวกหูและไร้สาระ แต่เสียงเพลงคือสิ่งที่ทำให้พวกเราเป็นหนึ่งเดียวกัน ทำให้พวกเราเข้าใจกันและกัน ฮึเหลวไหลทั้งเพ ข้าจะทำให้พวกเจ้ารู้ว่า ความเงียบสงบนั้นดีกว่าเสียงเพลงมากแค่ไหน Discord คำราม ติ๋งไม่ยอมแพ้ เขาเริ่มขับร้องเพลง เพลงที่เต็มไปด้วยความรัก ความหวัง และความสามัคคี เสียงเพลงของติ๋งแม้จะเล็ก แต่ก็ดังสะท้อนก้องไปทั่วถ้ำ Discord เริ่มรู้สึกปั่นป่วน ความเงียบที่มันสร้างขึ้นเริ่มสั่นคลอน เมื่อ Discord อ่อนแอลง ติ๋งก็ร้องเพลงต่อไป เขาร้องเพลงแห่งมิตรภาพ เพลงแห่งความเข้าใจ และเพลงแห่งการให้อภัย ในที่สุด Discord ก็ทนไม่ไหว มันเริ่มสลายตัว กลายเป็นผงสีดำแล้วหายวับไป เมื่อดิสคอร์ดหายไป เสียงเพลงก็กลับคืนสู่เมโลเดีย ดอกโน้ตบนต้นไม้ตรีกลับมาเบ่งบานอีกครั้ง ชาวเมโลเดียกลับมารวมตัวกัน ขับขานบทเพลงแห่งความสามัคคี ดินแดนเมโลเดียกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เพราะทุกคนได้เรียนรู้ว่าเสียงเพลงแห่งความสามัคคีนั้นยิ่งใหญ่กว่าความเงียบใด ๆ ทั้งปวง